กระดิ่งกระเดะกระโดดกระดิ่ง กระดิ่งกระเดะกระโดดกระดิ่ง ระวังจ้า ของ แพ้ขอที่บ้าน ขอที่บ้าน ไม่ได้หรอ ที่บ้าน โกรธเอาไปแล้ว มีเสียง รถไฟขี่บ้าง ขอขี่บ้าง
ไม่มาตั้งนานแพรไปถอยรถมาใหม่พี่โปรดไม่ยอมมาเลย
ไม่ได้มา
อืม
ไม่มีคนส่ง
แล้วตอนนี้จะมาทุกวันยัง
ทุกวันมาเยี่ยมพ่อ
แต่ไม่ได้มานี่เหรอ
ไม่ได้นอนนี่
ไม่มาอยู่เป็นเพื่อนแพรหน่อย
มาเล่นด้วยกัน แม่ขอเล่นบ้าง
มาได้จ้ามาย่างหมูกัน แพรเลยไม่มีเพื่อนเลยพี่โปรดไม่มา
แม่ขอขี่บ้าง ขอขี่บ้าง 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 แม่เข็ม แม่เข็ม แม่ขอขี่บ้าง ไปเหรอ ไม่ขี่เลยก็ได้ นั่งดูเฉยๆ
<laughs>
ย่างหมูให้แม่ฉันไปขี้เกียจย่าง
แพรก็เพิ่งตื่นนอนก็เลยแบบเพิ่งได้เล่น <laughs> ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ
ขอขี่บ้าง
ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอขี่บ้าง ขอขี่บ้าง
ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เอ๊ะมาทำหน้าอะไรก่อนได้
ได้ยังกินแรงนะคะ มาเด้อมาย่างหมูกันมื้อนี้
จะขี่ไปประมาณสัก5 รอบแล้วเนี่ย
ขอบคุณกำลังใจนะคะที่เข้ามา
5 รอบเอง จะขี่6 รอบ7 รอบ8 รอบแล้วเนี่ย
ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า
6
พี่โปรดไปถ่ายบัตรประชาชนหรือยังลูก
ยัง
หนูยังไม่ครบ7เหรอ หนูยังไม่ครบ7ขวบ
เดี๋ยวผ่านวันเกิดยายก็ไปวันเกิด
มันเกิดหนูวันไหน ฮะ
ไม่รู้ แต่เดือนถัดไปของยาย
อ้าวหนูเกิดเดือนไหนหนูจำไม่ได้เหรอ
จำเดือนไม่ได้
อ๋อ พี่แพรครบ
จำได้แต่วันพฤหัส
พี่แพรมีบัตรประชาชนแล้วนะ
ยังไม่มีใครพาไป
พี่แพรมีบัตรประชาชนหนูไม่ครบหรือเปล่าหรือยังไม่มีใครพาไป มันต้องครบนะลูกถึงได้ไป นี่ไปที่เซ็นทรัลพระราม2เนี้ยเขาทำให้แป๊บเดียว
ที่เสนาเฟสก็มีแถวบ้าน
ไปจับแมวกัน เราจะไปหาแมวนะคะทุกคน
แพ้ขอขี่บ้าง
มีรถคันเดียวแย่งกันทีเนี้ย สงสัยพี่โปรดต้องอะไรนะ พี่โปรดต้องเอ้ยพี่โปรดต้องเหมามาอีกคันละมั้ง
อันหนึ่งมีแล้วแต่มันพัง มันขี่ไม่ได้แล้วมันฝืด
อ๋อ รถหนูนั่นเหรอ
แล้วมันก็เตี้ยแล้ว
ใช่ น้องแพรก็เตี้ยนั่นแหละ ก็เลยต้องเอาคันใหม่แล้ว ขายาวแล้วป.2แล้วไง เกรดออกแล้วนี่ ได้เกรดอะไรครับ
3.81
3.81 โอ้โห เก่งมาก เก่งมาก 3.81 เลย
ภาษาอังกฤษ ไม่รู้
อ้าว มันก็ต้องรวมกันสิลูก ไปเอาหนังสือยัง ไปเอาหนังสือยัง
ยัง หาแม่ไม่รู้ว่าแม่ไปเอาหรือยังแม่ขอขี่บ้าง
ป้ายังไม่ไปเอาเลย ป้าแบบว่ารอ ค่อยไปเอาทีเดียว
ขอขี่บ้าง
ปิดเทอมตั้ง2เดือน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ มาย่างหมูกันด้วยจ้า
แล้วทำไมต้องถามเลย อร่อย
นี่หนูมากับใครพี่โปรดมากับใครครับ
แม่แล้วก็ยาย
อ๋อแม่กับยาย
อ้าวผ่าเล่นบ้าน แต่รถนะ
หลบลุงย่มก่อนพี่แพร
ขอขี่บ้าง ขี่บ้างขอขี่บ้าง ขอขี่บ้างได้ไหม
ให้อ่ะหลบรถลุงก่อนลูกหลบรถลุงก่อน
แม่ขอขี่บ้าง
เดี๋ยวค่อยขี่เดี๋ยวค่อยขี่
แม่กินได้ไหม
หืม กินได้ หิวแล้วเหรอ
มันไม่ค่อยจะหิว
ไม่ค่อยจะหิวเลยเนาะแล้วทำไมทางถามล่ะ
แต่รถ
หลบลุงมาอีกหลบลุงมาอีก
เข้ามาอีก
เข้ามาอีกเข้ามาอีก
มามึง
<laughs> หลานเขย บ่ผ่านบ่ ห่วยคือบ่ผ่านวะ
ไปไม่ผ่านนะคะ แม่จ๋าขี่ได้
แม่นั่นบ่ผ่านนานแล้วแต่ว่าป้าก็ว่าเออ จั่งใดป้าคือว่าบ่ผ่านวะมื้อนี้
แล้วทำไมช่วงนี้ อันดาไม่ค่อยจะไปเล่น
ช่วยแม่ย่างแหนเลย ย่างเป็นว่า
ก็เขานั่นแหละลุงมาทำตะกี้
ป้าไปอุ้มแมวตัวนั้น เราอุ้มไม่เป็น ดูแมวมาเล่นบอลดิ
กลัวจะได้กิน
แม่ดูแมวมาเล่นบอลดิ
ก็เลย ต้องทำเอง
เอา
จอดนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ไปแล้ว สิเป็นอิหยังบ่กี่นาทีก็ได้ไปละ จอดนั่นแหละลุงเดี๋ยวก็ไปแล้ว เออ ซีเรียส
คงยังไม่มีใครเข้าได้นะ
อืม ไม่มีหรอก เดี๋ยวเจ้าก็ได้ไปแล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆนะคะ
10 รอบ เราได้กี่แค่น้อยกว่า กี่5 รอบกี่ 3 รอบเออกี่ฮะ10 รอบ
มาเด้อจ้ามากินปิ้งหมูกัน ปิ้งหมูกินกับส้มตำ ขอบคุณพี่ๆนะคะที่เข้ามา
ไม่ได้เห็นกิน
ย่างหมูยายแต๋ว
งานก็ว่าสิย่างนี่หนึ่งของให้
มาย่างต่อเตาอันนี้ละ เปิดเตาละ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ พี่ๆค่ะ ได้ยังกินแลงกันเนาะ ย่างหมูกินกับส้มตำด้วยค่ะ
เป็นเขาไว้หันแล้วก็จะมาไปย่างไปว่าไปกินมาบ่บ่
พี่เขียวไปไหมอะฮะยายจะไปน้ำเขาอยู่บ่
ไปหาหมอ
ฮะจะไปน้ำเขาเจ้าอยู่บ่มื้อนี้
นะ
ไปน้ำอยู่บ่
ไป ว่าสิไปนี่ล่ะมันค่าแขก
ข้อย ไปมื้ออื่นพุ่นล่ะข้อย มื้ออื่นว่าจั่งสิเอาไอ้แพรไปนำเบิ่งก่อน พี่บูดสวัสดีค่ะ กินเผื่อด้วย มามาพี่บูด เข้าไลฟ์พี่บุตรนี่ก็ตลกนะแต่หนูไม่ค่อยได้ลงนะพี่บุตรหนูทำงานหนูก็เข้าไปอยู่ขำพี่บุตรคุยกับไอ้เจ้าป๊อปปี้กันนั่นแหละ สนุกดีนะพี่บุตรเนาะไปคุยแบบว่าไลฟ์สดสนุกสนานกันไม่ต้องซีเรียส มวนมวน <laughs> เพิ่นว่าย่างเพิ่นว่าป้าเพิ่นสิย่างหมูกินกับส้มตำเพิ่นว่า ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามา หนูก็ขึ้นไม่นานนะคะ ขึ้นสัก15 นาทีเนาะ แต่ละพี่
ขอไปสนามสองได้ไหม
ไปกับใครคะ หนูจะไปกับใครคะ
ไปคนเดียวใช่ไหม
ไปหาอันดา
ไปได้ แต่ก็ดูรถด้วยนะคะ ดูรถด้วย
แต่ย่าไม่ให้ไป
ย่าไม่ให้น้องโปรดไป แล้วน้องจะมีเพื่อนเล่นเหรอ ฮะ น้องไม่มีเพื่อนเล่น หรือหนูจะไปกับอันดาใช่ไหม
อันดาไม่ได้อยู่ที่นู่น
นี่ไงอันดาใช่ไหมนั่นน่ะ
อันนั้นเอเชีย อันดาไม่ได้เล่นอยู่ที่นู่น
อันดาไปเล่นสกูตเตอร์ที่นู่น
ที่ไหน
ที่สนาม3
โอเคเดี๋ยวหนูไปขอย่า
ใช่ไหมอาม่า อาม่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เด้อนะคะ
กูก็ได้สูบเลย
ขอลงแล้วนะคะ พี่ๆค่ะ ขอบคุณนะคะ
แล้ว